นขายหมกหม่วงซอยแมย่เอิ่นแม่เออลูกค้าบ่ได้เงิน่าแป็งรถได้ี่ใายรถบ่มีเด้วยกนลูกค้ามาซื้อไนงะสบายดีเด้อทางนี้วันนีอย่างนี้เป็นโจมไว้รถใหญ่ย่างหัวหมกหม่วงกับบริการย่างหัวหม่วงบริการแมนนฮเลย พอดีสลามมาแต่นั้นเปลี่ยนยางรถให้ทางนพมีเมื่อกี้มาจอดข้างเพิ่นกับเมื่อกี้อาซาเปลี่ยนให้เพิ่นแต่ว่าบริเวเปลี่ยนละล่าเลยแาใส่ให้เขาลำเจ้าพอเปหนีห่างข้าเขามาแม่วแม่แล้วก็เส้นไม่เส้นก็ใหญ่ก็เส้นและและไรเส้นงามเึงได้ห่างข้าหน้องแม่น้องนิ้งเพิ่นบอกมีเงินขายมุวงปลได้ยังเต็มอยู่เดี๋ยวสลามเขาดึ่ยาตั้ง thank 嗯嗯。 ต้องข้นเสื้อใส่เสยังติดหลอดแล้วกันเดหลด,หลดแต้งเะ็ดทีเนาะ Các bạn うん、ね。<laughs> สูตร้นอเขาแล้วทำมาแปลงเอา โม่โมยโมสามเออยกไปหนีแน่ยกไปหนีแบบเก็บเลยพอช่้นใเนี่ยมสี่กระเบิดและปัญหาเนยไม่แบิลไม่ด้แเก็บเงินก็สมหาโอ้ยอะไอันนั้นอะแตเจ๊กใช่เลยอันหัเื่อจะเบิอะไรแตกมาแล้วเพื่อพี่จังเลยีเงินใช้ฮะามีเงินชน ห้มาชมกันโอ้ยเข่าบอสมือน,นี่มันมืนนอใบีบอนย่งไงสมเป็นเน้งเฮียงกนเลยชาเ้งกันตาเจอหอบอตึงเลยไปใช้น่ะก็ทุปเอาเงิงมายลแทะตาจ้ะสบายดีขอในเงินนะ่ะ เออจกระเิบแีบเอ้ยเมอมาดิใช่นี่มอากมามามีน้ำกินโมมีแต่กะทางปลาเมงทยอยางโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยนดีอ้าอ้ปลาเถอเอาไปขายปะนี่ป้ามีติโยมเล็กโยมพอมาเาพ่อสาริคน้อยเล็กเล็กนี่ค่ะ ใช่แล้วมเบาหน่เล็กมันประายมกนี้กป้าตัวโซเซียป้ามาทิ่มลูกอยู่รอเอาหน้าไปให้ลูกกินแน่เมามป้ารว่าาลูกก็ลงเองยลงเองลูกกิเเลแม่กินแตมีลีหรอ กินเงาบางนึคลิศของมือจบก่นบ่อเด็กน่อยเ้ยแม่บ่จะใมืจบกมือที่ไปใช้เลยนี่ะที่มือเฮื่อนเลยบ่อมใช้แล้วอ่ะแป้งรถกะซะอันนี้คือเอนน้องเตี้ยมื่นบ่ ก็ช่วยร่ากถวยบ่แมนตีอาสาจะจับก้อนสเปรย์รถนี่ฮะยงคนจับกอง้จับะสูบ่อนอยากนอนปรจัเดี๋ยวมาด้วยจับกล่องเลยเอาว่ะขามัหอกลบขดอกลาว่ะขนาดี่สประตูังานะหนเปลี่ยนรวังม่เปล่ยมึงจะเบิ้งเาแนเอาอ่ะ แม่กับแพงมันอยู่ใดแม่กาแหาเล่นสีดงต่อไปั่ง่ได้ลูก่ได้เะเอาได้เริไพตชสเฮ่ัรัตรบุตรตัชแสเและเิันเดอจากกเป็นแพรเอันยังน่อยอ่ะหะพอกหักโมหะหไทยแท่งเานะให้แพ่คุณลพ่อเาไวเลยนเรับมงพเจน่ตพอยู่บ้านช้าบัรโปสตมาใต้ค่เขานะเอ็ดรเบิเ

นจกมาห้องกพราะยัเไม่ตืันไปห้องงานอื่นเพรามังร้นเลินเนี้ยนี่คนอ่นก็รีบอ๋อไม่รถรลบพกนีอย่นรลบนะลูก

เพราะ,ะกัญหาคุชมไมู่้ห้ามห้ามยามงาเมื่อมานืนไก่อนไก่อนจักคันเดียวนี่เก่ลกันเมือยเขียวเราจักระหลาดเลยแม่งเขียวเราจักรหลาเลยเยือรเ,าเอราชางเนมะอองเอง,ออองเออรช้างแม่เลยเออไม่ได้จะไปชุบลุกๆยางเมื่อลุกลุกขอแม่ว้วาม่ได้อไม่ได้่อิน ยันมันทำอะไแห้งทำตึก็ผู้จับกล่องจะกันได้เจับมาเนาะเป็นเงมสาวลุกขึ้นมาป้าเป็นวินลมนอนเลยมันเสต็ินนเรา้มันกับหนุมัมกีนไม่ได้กินหาเราเพราะว่ามันในกินมันในลูกอุ้งดกินก่อนบ้านก็ามือลาก่นไ้กละนด้านงั up i <laughs> ผักซึรงนี้จะมาปกปิดร่งกขอตัวเราชีวิตเ่อนนะครับคนทใจงาย